สวัสดีค่ะวันนี้พาทุกคนมาปลูกต้นไม้ในบ้านนะคะ indoor plant Kokedama กันนะคะ ดินที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือบอนไซนะคะ ดินสำหรับปลูกบอนไซ แล้วก็มีช้อนสำหรับปลูกนะคะ มี กระถางพลาสติกแบบนี้นะคะ และเราก็จะพามาเก็บมอสกันนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักมากๆเลย มอสก็ขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ Kokedama นะคะโคเคก็คือมอสนั่นเองนะคะ ส่วนดามะก็คือบอลนะคะ เป็นมอสบอลนะคะที่ชาวญี่ปุ่นนะคะนิยมนะคะนำมา ทำกันนะคะ แล้วก็ประดับไว้ในบ้านนะคะ ซึ่งสวยน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สังเกตว่าแถวบ้านเรานะคะ มีมอสเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ เราก็เลยอยากจะพาทุกคนนะคะมาลองทำ Kokedama ด้วยกันนะคะ วิธีเก็บมอสนะคะ เราก็ใช้ ช้อนนะคะ ช้อนสำหรับปลูกนะคะ ก็เก็บเอาดินมาด้วยนะคะ ก็จะเก็บแบบนี้เลยนะคะ ก็เอาเศษหญ้าออกให้หมดด้วยค่ะในระหว่างที่ทุกคนดูเราเก็บมอสกันนะคะ เราก็จะมาอธิบาย Kokedama นะคะ ว่า มีที่มาที่ไปยังไงนะคะ Kokedama ก็คือ art form อย่างหนึ่งนะคะ เป็นงานศิลปะ DIY ของชาวญี่ปุ่นนะคะ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่านะคะมอสบอลหรือ Kokedama เนี่ย เวลาเรานำเขามาวางภายในบ้านนะคะ ก็จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ แล้วช่วย นำโชคดีมาให้เรานะคะ แล้วก็สามารถให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์นะคะในการ ชมนะคะ หรือว่าดูมอสบอลนั่นเองนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาเก็บคลาสซูล่านะคะ หรือว่า jade หรือว่า money plant นั่นเองนะคะคลาสซูล่านะคะก็ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะมากๆเลยในการปลูก indoor plant นะคะ ค่ะต่อมานะคะก็คือ Mrs. Perrin นะคะ เป็นเจเรเนียมนะคะ เราก็ตัดแถวๆบ้านเราเองนะคะ เราก็ปลูกในบ้านเนาะ สุดท้ายนะคะก็คือ spider plants นะคะ หรือว่าเศรษฐีเรือนในนั่นเองนะคะ ก็อยู่ในบ้านของเรานั่นเองนะคะ เราก็จะมา แยกเขานะคะ เห็นไหมคะ มีรากงอกมาแล้วเราก็ดึงออกมาเลยนะคะ ต้น spiderling หรือว่าลูก spider นะคะ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เขาจะมีรากด้วยนะคะ เราก็ทำการ แยกเขาได้ค่ะ ค่ะ เราก็ได้ต้นไม้ที่เราจะใช้ปลูกแล้วนะคะ ก็มีดินบอนไซนะคะ มีน้ำ แล้วก็มีกรรไกร แล้วก็มีด้ายค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือมอสนั่นเองนะ ที่เราไปเก็บมากันเนาะ ค่ะ แล้วก็เราก็มีดินนะคะ ดินที่เราใช้ก็บอกทุกคนแล้วนะคะ ก็คือบอนไซ ผสมกับพีทมอสนะคะ ที่เราเก็บมาเนาะก็ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เอาน้ำนะคะ ค่อยๆเทน้ำลงไปนะ แล้วก็บี้ๆนะคะ ให้เป็นเหมือนโคลนเนาะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำเยอะเกินไปนะคะ ก็จะปั้นเป็นลูกบอลไม่ได้นะคะ นี่เราก็จะลองปั้นให้ดูนะคะว่าปั้นแบบไหนก็จะปั้นแบบกลมๆแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดไม่เละออกมาก็คือใช้ได้แล้วนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอานะคะ ต้นไม้นะคะที่เราตัดมาเนาะ อันนี้ก็คือต้นเจเรเนียมนะคะ มิสซิสเพรินนะ ก็มาทำเป็น ลูกบอลอย่างนี้นะคะ รอบๆตรงแถวๆโคนของเขาอะนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่ารากเขาจะงอกไหมคะ รากของเจเรเนียมงอกง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะนำคาซูล่านะคะ มาทำเหมือนๆกันเลยนะคะ ก็ปั้นเป็นกลมๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งง่ายมากๆเลยเนาะค่ะต้นสุดท้ายนะคะก็คือต้นเศรษฐีเรือนในนั่นเองนะคะ ก็ ทำเหมือนๆกันเลยนะคะ ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน indoor plant ชนิดนี้นะคะ เราเคยเห็นเขาขายกันนะคะ ราคาไม่เบาเลยนะคะ ต้นหนึ่งก็น่าจะ 30-40 เหรียญนะคะ เราก็เลยอยากจะลองมาทำดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะพอได้ลูกกลมๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะนำแผ่นมอสนะคะที่เราเก็บมาเนาะ ก็นำมาประกบแบบนี้นะคะ แผ่นมอสก็จะมีดินอยู่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะ นำมาวางนะคะ ต่อๆกัน ตามทรงกลมของเขานะคะ ก็ ทำเรื่อยๆไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะมอสชีตนะคะ หรือว่าแผ่นมอส ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ลองหาดูตามร้านขายต้นไม้นะคะ ในโซน indoor plant นะคะ ก็จะขายเป็น มอสนะคะ เป็นแบบแห้งนะ แล้วก็ซึ่งหาซื้อได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปหากันดูนะ พอเราลองประกบวางดูแล้วก็ทำเป็นทรงกลมนะคะ เราก็นำด้ายนะคะ ด้ายสีดำเนาะที่เราใช้เพราะว่ามันจะเบลนนะคะ มันจะเข้าไปด้วยกันกับดินนะคะ จะมองไม่ค่อยเห็นนะ เราก็นำมาพันนะคะ พันรอบๆนะคะ เพื่อที่จะให้ แผ่นของมอสนะคะ อยู่ติดกับ ลูกบอลนะคะ กับดินข้างในเนาะ ก็พันไปเรื่อยๆนะคะ พันวนไปรอบๆนะคะ ถ้าตรงไหนนะคะ แหว่งๆเราก็นำแผ่นมอสนะคะ มาประติดประต่อให้ไม่เห็นรอยแหว่งๆนะคะ ก็พยายามให้มีพื้นที่สีเขียวให้หมดนะคะ ค่ะทุกคนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากพันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอากรรไกรนะคะ ตัดด้ายนะคะ แล้วด้ายที่เหลือนะคะ ก็ เอาไปใส่ไว้ตรงด้านล่างนะคะ ก็เอา ไม้หรือว่ากรรไกรนะคะ ใส่เข้าไปด้านใต้แบบนี้เลยค่ะ ก็เก็บให้เรียบร้อยเนาะ ก็จะได้มอสบอลเจเรเนียมแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอันเลย แล้วก็ทำหลายแบบเลยนะคะ เราทำให้ดูเป็นตัวอย่าง 1 ต้นนะคะ ต้นอื่นๆเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำมาวางนะคะบนจานเล็กๆนะคะ จานน่ารักน่ารักนะคะ ประดับไว้ในบ้านของเรานะคะหรือว่าจะนำไปมอบเป็นของขวัญนะคะ ให้คนที่คุณรักนะคะ เขาก็จะชื่นชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น indoor plant นะคะ ที่มีรูปทรงค่อนข้างประหลาดตามากๆเลย แล้วก็ น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะควรวางไว้ในที่นะคะ ร่มๆนะคะ ไม่มีแดดส่องถึงนะคะ ที่มืดๆหน่อยก็จะดีมากๆเลยนะ ทีนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการรดน้ำนะคะ รดน้ำแบบนี้เลยนะคะ ก็เอาวางในอ่างนะคะ สัก 10-15 นาทีนะคะ ยกดูพอเขาหนักๆขึ้นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใครที่ชื่นชอบงาน DIY นะคะ indoor plant แบบง่ายๆ ยังไงก็ลองนำเทคนิคไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ